เดี๋ยวมึงทำเมื่อถ้าจะไปทั้งอันสะพานนั่นบอกมึงนี่
บอ
ไม่ได้ไปบอก
ก่อน ได้พวกนี่
ว่าถ้าเป็นน้ำ
โอ้อะไร
ชุบ
นี่กินยังรถได้ยังวะ
ก็บอก
จะเชียวยัง
เอาไหนครับ
ปลาขี้โก้นี่หวะ
เดี๋ยวอะไรเอาอยู่ไปเดียว นี่แหละ
ข้าวเหนียวนี่นะ
ไม่ใช่เอาบุญดีกว่าเอาน่องดีกว่า
แล้วก็เอายอ
โอ้น่อง 40เลยว่าเอาอันนั้นก็ได้วะ
ไม่กินน้ำหวานเนาะ
เออไปซื้อของก่อน ข้าวเหนียว
อยากกินปลาขี้โก้ป่ะ
มีอะไรบ้าง
เอานี่หนึ่งครับ อันนี้เท่าไหร่ครับอันนี้
อัน40ครับ
คือกันบอกพ่อกันติเรื่องนี้เท่าไหร่
อันนี้20
บอกฉันเอานี่ครับอันนึง
โอ้ยปิดอันนี้อันเนี้ยผู้ใดเปิด
นี่เลยงงราคา
เฮ้ยผู้ใดเปิดไว้เด้
เลยงงราคานี่
กะว่าอยู่ไม่ขายเพียงเลยน้องไก่เสือ
เอาตัวนี้นะใหญ่ๆนี่นะ
แมนครับแมน
สิว่าได้สร้างเฮียนหลังบักใหญ่หรอบ่
แล้วก็เอาอันใช่ล่ะ เอาปลาคิโก้
ยายมาเลยแต่ที่ไหนนะยาย
ของผมเอาอันนี้หนึ่ง
เดี๋ยว
ปลาคิโก้ดอก ครับพี่น้องไม่ได้กินโดดปลาคิโก้ กินหอดตอนอยู่บ้านเลยป่ะ
มีหนังไก่ด้วยนะคะ
ครับ พ่อปลาคิโก้
อีโก้กับ
นี่ครับผมตลาดข้าวเหนียวห่อหนึ่งสองห่อดีกว่าข้าวเหนียวสองห่อ
เอาเดียวดีกว่า
เอาห่อตัวนี้เอาห่อเดียวครับห่อใหญ่อยู่
เขาได้ลืมบัตรประชาชน
40 50 60 บาทคนละครึ่งเหรอลูก
บ่ครับธรรมดา
38 บาท
เป็นเท่าไหร่ครับ
60ครับ
เฉียดเท่านั้นไหม
งั้นผมข้าวเหนียวหนึ่งและกะ
เอาคนละครึ่ง
หมูย่อหนึ่ง
เอาอันนี้
ยายอันนี้ไม่ใช่
เอาจักแล้ว
อันนี้เอาไปอันนี้เอาไป
มันไม่ค่าสิขายกันแล้วบ่
ข้าวเหนียว
เดี๋ยวลูกเด้อเดี๋ยวเด้อลูกแป๊บหนึ่ง40เป็น60
ครับโอนแล้วครับไปเลย
60 60
เอาผสมนะครับเพื่อน
เอาเป็น38
38 40ละ38เด้อไอ้ปากโคตรมาก
ขอบคุณครับในอึ่งบัตร
เจ้าอย่างเจ้า
หมูย่อหนึ่งครับผมมา
เติมเข้าไป19 บาทดิ
ไปอีกโคน
หมูยอหนึ่งก็มีอย่างอีกคะ
เออ
แก้วบองอ่ะ
ไปอีกโคนหนึ่ง
แก้วบองอ่ะ5 บาท ใส่กระเป๋าจิโก้อันนี้แซ่บปัน
ผมก็แซ่บถูกไหม
แซ่บแซ่บ
กินน้ำเพลินนะ
มันคืออหย่างไงเนี่ย
ไม่ไปไข่หมดแดงครับ เป็น5 บาทครับผมบอก
40
40กว่าแม่นะ
จ้า แม่
ไม่ออกงานสิไม่ไปยัง
แม่ไม่แม่ยินไม่แง่หมดแดง
เนี่ยไข่หมดแดงตัวป้าซื้อแน่มาบัตร ว้าเฮ้ยกินหลายเดี๋ยวไม่หน่อย ซื้อยัง สวัสดีครับผม วันนี้ปลายทางเราคือเพชรบูรณ์นะครับผมอำเภอวิเชียรบุรีครับพี่น้อง ที่ลานบรรเจิดนะครับ คืนนี้นะครับ เต็มวงแน่นอนนะครับผม จัดโดยคุณแม่สมหญิงนะครับผม ยังหัวยัง
งานคุณแม่สมหญิงค่ะ เจอกันที่เพชรบูรณ์ค่ะ
พี่น้องวิเชียรบุรี เจอกันนะครับผม มวนแท้แน่นอน เต็มวง เดี๋ยวไอ้ขึ้นรถก่อน
โอ้ย
ไอ้ นี่บรรยากาศในรถตอนนี้ก็ กำลังรับประทานอาหาร
สวัสดีค่ะ
เจอกันนะครับวิเชียร
ใคร
วิเชียรบุรี
อาจารย์วิเชียรนะ
วิเชียรบุรีเอ้าอยู่ไหม
แต่ว่าแต่ก็จะเข้าใจแต่
เจอกันครับผม ตอนนี้บรรยากาศครับ ตามเคยของทุกๆวันครับผม เจอกันเด้อพี่น้องวิเชียรเด้อ
วิเชียรบุรีไก่ย่างวิเชียร ไก่ย่างพี่วิเชียร
ใช่เราต้องไปกิน
เป็นบุรีใช่แล้วเมื่อกี้ได้ถึงวิเชียรบุรี
บ๊ายบายหน่อยเร็ว
บ๊ายบายครับมั่วจุ๊บมั่วจุ๊บมั่วจุ๊บมั่วเจอกันนะครับผมมั่ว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 